เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  นี่ หลบแล้วนะโอเค ขออนุญาตปรับเสียงนิดหนึ่งนะครับ เพราะรู้สึกว่าคลิปนี้อาจจะเสียงเบาไปนะครับโอเค ตอนนี้ผม จับจังหวะไอ้เจ้าสไตเดอร์ นะครับ ได้แล้วก็คือเราจะต้องมาหลบหลังอันนี้นะครับ ขอโทษ คาดไม่ถึงว่ามันจะอ่อนขนาดนี้ ครับเราต้องมาหลบหลังไอ้พวกนี้นะครับนะ แล้วเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับนะเว้นแต่ว่าเราจะใช้อีปืน physics gun ของเราดูดมันนะครับ ดูดมาแล้วก็ปึ้งไปเลย เฮ้ยหลบได้เหรอ เอ้ย ฉลาดเกินไปแล้วนะ โอเค ดูดพลังงานใส่มัน ไม่โดนอีก กะระยะดีๆ เฮ้ยไม่โดนอีกเหรอ ลงหน่อย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยหลบได้เหรอ ฉลาดเกิน ลูกบอลก็ไปช้าเกิน เอ้ย ตายเรียบร้อยนะ แล้วผมก็จะตายด้วยนะครับตอนนี้ <laughs> มีจุดฮิวไหมครับจะตายแล้วตอนนี้เหลือ19นี่ ผมก็โอ้โหแต่ว่าไอ้ลูกบอลพลังงานใน Citadel แห่งนี้รู้สึกว่ามันน่าจะแรงเหมือนกันนะนี่ คือรู้สึกว่า ทหาร ดูสิกอร์ดอนดูสิ่งที่คุณโยนทิ้งลงไปสิ คุ้มกันไหม คุ้มอยู่ครับพี่3 ลูก พี่ฝังไว้ในนี้3 ลูกโอ้โห พี่มีจุดฮิวไหมพี่ผมจะตายแล้วพี่ หนอ อุ้ยโหลด แล้วคงไม่มีตัวอะไรแบบโผล่มาด้านหน้านะครับ ไม่มีนะ ฮิวก่อนขอฮิวก่อนอย่าเพิ่งมานะ ยังไม่ทันได้ฮิวเลยนะเรียบร้อยฮิวเสร็จแล้วจ๊ะเอ๋ ขึ้นอีกแล้ว อันนี้คงไม่มีจุดทำความสะอาดอีกใช่ไหม ไม่มีนะ ขึ้นไปเลยขึ้นผิดด้าน คงไม่ผมว่าผมคงขึ้นถูกทางวะเนี่ย <laughs> น่าจะถูกนะครับ เอ้ยไปสิพี่ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไอตัวอะไรอ่ะ ไอ้น่ากลัวนะเนี่ย มีตัวอะไรไม่รู้ผอมแห้ง หรือว่ามันจะเป็นไอตัว เซนเซอร์ No no แกอย่าถ่ายฉันฉันหล่อเกินไปใช่ไหมโอ้ดีมาก คืนด้วยเว้ย หรือว่าอันนี้เป็นจุดคัดกรองเหรอ น่าจะใช่นะครับ เอ้ย โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ขึ้นแรงมากโอ้โห สุดยอด โอ้ โอ้ยตัวนั้นไงโทบอมแห้งที่มันอยู่กับเราเมื่อกี้ ที่มันสวนหน้าเราเมื่อกี้โอ้โห โอ้ ใหญ่นะเอ้ยตัวอะไรอ่ะ เอ้ย โอ้กันชิปกันชิปกันชิปทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้ อลังการงานสร้างมาก โอ้นี่คือจุดปล่อยเหรอทุกคน โอ้นี่คือจุดปล่อยนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะใช่แล้วทำไมมันมืดปื๊ดปื้อขนาดนี้ นี่มันจะส่งเราไปไหนเนี่ย จะให้เราไปพบดร.บีเหรอหรืออะไร ขอเถอะขอ EP นี้เป็น EP สุดท้ายเถอะผมทำมา20กว่า EP แล้วซีรีส์นี้ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห มีให้ชมวิวด้วยโอ้โหสุดยอดเลย Citadel เนี่ยน่าจะมาปะแต่มันสูง นี่ มืดอีกแล้ว เอาละโหลด ผมว่าต้องมีอะไรปะทะกันแน่นอนแบบนี้คิดว่า ไอ้ Dark Energy โอ้ พลังงานดำมืดหรือพลังงานสีดำนะโอ้ นี่อย่าบอกโอ้เพิ่งเคยเห็นพวกทหารที่มาเดินแบบนี้ เอ๊ะ เอา ดูดของไปเลยโอ้พี่ อย่าใช้มันโดยพลการนะพี่ มันจะอันตราย อันนี้ใครนะ
I'll take him from here.
จะพาเขาไปเอง
Don't struggle. It's no use.
อย่าพยายามเลยไม่มีประโยชน์ หรอก
Until you're where he wants.
จนกว่าคุณจะไปถึงที่ที่เขาต้องการคุณทำอะไรไม่ได้หรอก
I'm sorry, Gordon.
เสียใจกอร์ดอนฉันเสียใจ รู้อยู่ครับพี่อันนี้บอสมอสแมนใช่ไหมจูดี้มอสแมน
Civilized colonized by sentient, fruitful gastrulants,
เดี๋ยวนะ
inhabited by vast
เสียง
logical
คุ้นมากเสียง โคตรจะคุ้นเลยเหรอท่าน เพิ่มเสียงนิดนึง
intelligences, worlds stretched
เสียงแบบนี้
thin across the membranes where the dimensions
คุ้น จริงๆ คุ้นตั้งแต่ผมเริ่มทำซีรีส์นี้
Impossible to describe.
แน่ไงดร.บีนทุกคนตัว จริงเสียงจริง
What I've seen is also beyond words, Breen.
ถึงจะเห็นว่ามากกว่าการ
Indescribable.
เกินกว่าคำพูดนะดร.บีน
Good.
โอ้พระเจ้าช่วย สวัสดีเพ่
Well, if it isn't
อุ้ยได้ทำเบาๆหน่อย นี่ก็เป็นดร.ฟรีแมนใช่ไหม
What's this? I'll put it up.
นั่นมันอะไรนะเอาไปวางตรงนั้น
You have my gratitude, Doctor.
ผมรู้สึกขอบคุณด็อกเตอร์ ตอนแรก
First you lead me straight to the doorstep of my oldest friend.
คุณ พาผมไปเจอหาเพื่อน เก่าแก่ที่สุดของผม จากนั้นคุณก็พาตัวเองมา
Then you deliver yourself. If I'd known you were going to
ถ้าคุณรู้ ว่าผม กำลังจะมา
come straight up to my office, I wouldn't have bothered
หาที่สำนักงาน
hunting you in the first place.
ผมจะไม่วุ่นวายตามหาคุณในตอนแรกหรอก
Having both of you in my keeping
มีคุณสองคนอยู่ในความดูแลของผม
terms of any bargain
ช่วยให้ ผมสามารถควบคุมเงื่อนไขในการต่อรองของพวกกฎหมายได้
I care to make.
Dr. Breen.
Huh.
Wallace.
Yes, Judith, what is it?
ใช่จูดี้มีอะไร นี่
The bargain we should be making is for Eli's
เราควรต่อรองขอชีวิตให้กับอีไลแล้วก็เขาทำการ
Thanks to you, we have everything we need in that regard.
อ่านซับไม่ทัน
Bargain qualified
คือไม่ใช่อ่านไม่ทันนะครับ
save yourself.
ซับมันไม่มีวรรณยุกต์แล้วก็สระด้วย
What you can't do is convince
คือช่วงตอนเริ่มเกมมันยังมีอยู่เลยนะ
streets
แล้วตอนท้ายเกมไม่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
struggle. Yet Eli refuses to speak the words that would save them all.
Save them? For what?
Eli, if you won't do the right thing for the good of the people, maybe you'll do it
อู้ เฮ้ยพี่ทำอะไรนี่
for one of them.
เฮ้ย เฮ้ยอลิส
Alex.
โอ้โห มารวมหน้าเลยพี่
Gordon?
When you let her go.
แกเลวที่สุดปล่อยเธอไป ทั้งหมดที่ขึ้นอยู่กับคุณเพื่อนเก่าคุณจะปล่อยให้ความดื้อรั้นและวิสัยทัศนวิสัยของคุณนั้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยอ่านไม่ออก โอ้ย
How dare you even mention her?
Alex, my dear, you have your mother's eyes, but your father's stubborn nature.
แกกล้าดีเหรอ พูดถึงแม่ฉัน อลิส
You haven't seen a thing
อ่านว่าไงเนี่ย
yet.
Really? Well, let's see how well it serves you on the far side of a Combine portal.
Go ahead, Breen. If that's the worst you can do, send us both through your portal.
Oh, it's hardly the worst, but you might find that hard to believe once you get there.
โอ้โห พี่
It isn't necessary.
I agree.
ยังไม่ต้องเหรอ
So the Resistance has shown it
มันจะพา ขึ้นไปแล้วเนี่ย
to accept a new leader.
อีกแล้ว โอ้พี่
And this one has proven to be a fine pawn for those who control him.
มีเดอะบีน
Don't listen to him, Gordon.
อย่าฟังเขากอดอนเป็นอย่างไรบ้างด็อกเตอร์ฟรี
How about it, Dr. Realize your contract was open to the highest.
แมนคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าร้านสัญญาคุณได้ประมวลผลราคาสูงกอดอนไม่เคยยุ่ง เกี่ยวกับคุณ
Understand you don't wish to discuss this in front of your friends.
ผมเข้าใจว่าคุณไม่อยากฟังต่อ หน้าเพื่อนของ
Send them on their way, and then we can talk openly.
คุณนะ ผมจะส่งพวกเขาไปคุยกันแบบเผย
Dad, I'm so sorry.
Alex, sweetheart.
อู้
Judith, what do you think you're doing?
อยู่ดิ คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรเนี่ย
We're doing we do alone.
อู้
We're stopping you.
พี่ไปขโมยตำรวจมาเหรอเนี่ย
Guards, get in here!
ว้าว
They know you betrayed them. They'll turn on you. Judith, Dr. Mossman, please.
I'm sorry, Wallace.
ฉันเสียใจเวลาคุณไม่มีเวลาเหลือแล้ว
Don't.
ไม่
Hurry!
กลัวมอสแมนนะเนี่ยดูสูงเฮ้ยพี่
Fool!
Watch out, he's gonna...
No!
อุ้ย เอาละครับทุกคน ไปไหนพี่ไปไหนไปไหนไปไหนดูดดูดดูด โอ้โหนั่นไงทุกคนมันเอาปืนผมไปแล้วโอ้โห เอาลูกปั้นนี่แบบอ้าวลูกปั้นหาย ลูกปั้น ขโมยปืนอันเป็นที่รักของเราไป ดูดิลูกโลกหมดเลย ผมก่อนเนี้ยดูชมวิว
Goodbye.
วิวมันเป็นพิกเซลเลยทุกคน เข้าได้ไหม
Come on, Gordon.
ไม่ได้
Let's go.
อันนี้พอเราไปได้แล้วเรื่องสาวผมเอ๊ะว่าไงสบายดีนะเว้ยเปิดไฟได้เหมือนเดิม เอ๊ะยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มโคตรหล่อเลยพี่ ไปไปไป ไปพี่
Gordon.
กอร์ดอนถึงเราจะรู้จักกันไม่นานแต่รู้ว่าคุณทำไมต้องทำเป็นสิ่งนี้
Have to do this.
ฉันต้องช่วยพ่อของฉันแต่คุณขอบคุณมากที่อยู่เคียงข้างฉัน
But you...
ใช่พี่
Well,
ขึ้นไปแล้ว
thanks for coming after me.
เย้
Hey, listen.
เฮ้ยฟังสิเขานั่นเอง เขากำลังจะประกาศศักดาเรา น่าจะใช่ โอ้ มาเลยพี่มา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 ปุ้งประทางรังสีก็ไป เฮ้ยอลิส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 เร็ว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 เก็บตรง วอลลันสปริน โอ้โหดู ดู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 กวักมือดูกวักมือ กวักมือไม่เสียบมากพอเลย โอ้ปืนแรงดึงดูด ฉันไม่เคยทิ้งร่องรอยเขาไม่เคยทิ้งร่องรอยไม่ใช่เหรอ
I know where he's going.
นี่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าไอ้นี่มันรูปอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเลยเร็ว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 หางเครื่องโอ้โห โอ้พระเจ้าช่วยนี่คือเครื่องปฏิกรณ์
Reactor.
แห่งซิตาเดล
Powers their tunneling entanglement.
ให้มันกบเครื่องกีดขวางใต้อุโมงค์ เราไม่มีโอกาสแบบนอกแล้วเราต้องหยุดด็อกเตอร์บีน เราต้องหยุดคุณบีนนะครับทุกคน โอ้โห เปิดสิพี่ตรงนี้ลิฟต์ฉันปิดมันไม่ได้คือมันความควบคุมไปอีกด้านแล้วนะเราต้องไปที่แกนกลางเท่าที่จะทำได้ โอ้โหอะไรเนี่ย จะโอ้โห เข้าไปในลิฟต์ มากับผมสิพี่โอ้โห bye bye
Do your worst, Gordon.
ถามให้ดีที่สุดกอร์ดอนแต่ be careful bye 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 จะน่าเกลียดเลยมันโหลดไหมโหลดไหม เชื่อผมต้องโหลด ไม่โหลดเว้ย มา โอ้โห นั่นต้นตะบีเขาอยู่นั่นไง
Dr. Freeman, you really shouldn't be out there.
ด็อกเตอร์ฟรี แมนคนไม่น่าไปอยู่ที่นั่นในช่วงเวลาไหน
At the moment of synapse, as
เสียงดังเกิน บางทีเสียงก็ดังเกินนะปรับเสียงก่อน
I teleport, this chamber will be bathed in deadly particles that have yet to be named by human science. Perhaps when I have the leisure to do the work myself, I'll name one of them after you. That way you won't be completely
อ๋อเหมือนนี่เป็นเครื่อง teleport เหรอเครื่อง
When the singularity collapses,
warp teleport มั้งเถอะ
I will be far away from here, in another universe, as a matter of fact.
โหมันจะหนีเหรอ หรือ อะไร เอ้ยอะไรขึ้น
You, on the other hand, will be destroyed in every way it is possible to be destroyed,
อะไร ทำอะไร ขึ้นตรงนี้เห รอ โอเคเหมือนจะขึ้นตรง นี้
even some which are essentially impossible.
ใช่เปล่า ต้องขึ้นตรงนี้ก่อน ไม่ใช่แล้ว โอ้ทหารโอ้ทหารโอ้โหเพียบเลยโอ้โหจับตุ้มเดี๋ยวผลตีบแล้วจับบอกไป ดูเหมือนว่าผมจะต้องไปตรงไหนก่อนตรงนี้ก่อนใช่ไหมแต่มันไกลนะ โอ้ไกลเกินด้วย อ๋อตรงนี้โอเคอ้อมหนี มาใครมารู้จักเปล่าเนี่ยโอ้โหรังสีหนักมาก เร็ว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 เฮ้ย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 พลังงานเอาดูดมา อุ้ยอุ้ย
I don't know what you might
อยู่ไหนอยู่ไหนไหนอู้
possibly hope to achieve apart from your own annihilation.
ดูด อย่าฟังเขาก็ไม่ได้ฟังอยู่แล้วพี่อ่านไม่ออกด้วย ไปเอาพลังงานออกก่อน เฮ้ย โอ้มีกี่ลูกเนี่ยไป
I warned you this was futile.
โอ้ ขึ้นตรงนี้ต่อโอเค โอ้ยบีนแกไม่รอดหรอก มันอยู่ไหนอ่ะโอ้โห ไปหมดเลยพี่ด้านบนน่ะ อู้ไอพวกอึดนี่ผมว่ามันไม่อึดแล้วล่ะท่าน หลังจากที่เรามีปืนนี้มันไม่อึดแล้วนะ ไปไงไปอุ้ยโอ้โหโหดนะเนี่ยปืนนี้มา เดี๋ยว โชว์ขู่กันจะได้ไม่ออกมา บีขึ้นไปอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นเอาตรงไหนตรงไหน เราต้องก่อนอ๋อเราต้องหยุดดร.บีนก่อนที่มันจะวาร์ปหนีไปครับโอเคได้เลยได้เลย เข้าใจเข้าใจเข้าใจมาพี่เร็วเฮ้ยเสียว เอว เราต้องไปยังไงอะ อ๋อขึ้นอีก ตรงนี้เหรอโอเค เอ้ย ไปต่อตรงไหนตรงไหนพี่ตรงนี้อู้ มา ตรงนี้
I could have told you
ผมบอกได้เลยว่าไร้ประโยชน์ด็อกเตอร์ฟรีแมน อุ้ยเสี่ยวนะเนี่ยเร็วเร็วอยู่แป๊บหนึ่งขอจัดการในพวก Combine นี่ก่อน ใจเย็นเพ่เป็นไงต่อเพ่อุ้ยเหมือนเสี่ยวนะเนี่ย เสียวจริงเสียวจัง โอ้ตรงนี้ตรงนี้เหรอตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหมือนตรงนี้เปล่าตรงนี้หรือเปล่า
Are you still with us, Dr.
โอ้ยยังอยู่หรือเปล่าดรฟรีแมนคง
Freeman?
อีกไม่นานผมคิด
Not for much longer, I think.
นะ แกมาพูดกับฉันแบบนี้ได้ไง
Only you had harnessed your boundless energy for a useful purpose.
ถ้ามีเสียงเข้าไงขอไปด้วยอุ้ย teleport เปิดแล้วเฮ้ย อะไรเว้ย อะไร อะไร อุ้ยอะไร อุ้ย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 
I hope you said your farewells.
อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ ทำไงทำอะไรทำอะไรยังไงไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยพวก gunship ก็มาเว้ย ไอ้นี่นี่ โดนดอกหนึ่งขอเก็บพวกนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยดูดลูกเดิมมา ไอ้ หลบได้ หลบอุ้ยกี่ลำเนี่ย ไอ้นี่นี่ เอ้ย เฮ้ยส่งนัดแตกทุกคนแต่นัดนี้มันใหญ่โอ้โห เฮ้ย แตก ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวงง แป๊บหนึ่ง เราต้องพังไอ้ปีกนี่เหรอ น่าจะใช่ครับเราน่าจะต้องพังปีก แล้วพังไปเพื่ออะไร เอ้ยเริ่มพังแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ยไม่พังอ่ะ เร็วเร็วเร็ว ถูกไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วผมก็ไปพังปีกมาแล้วงาน
Go back, Freeman. You have no idea what you're doing.
โอเคเราต้องหยุดครับทุกคนดรบีน แกไม่ได้หนีหรอกแกดรบีนแกต้องอยู่กับฉันเป็นนานๆเฮ้ยเร็ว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 มันถึงแล้วเร็วเร็วเร็ว
Don't know what you'll unleash.
อีกเร็วเร็ว เร็ว
Bring down this whole citadel.
โอ้ยอุ้ยอุ้ยกระพริบกระพริบมองไม่เห็นมองไม่เห็น
And
หมดพัง
people below.
เรียบร้อย
No!
Yes ฮาย เย่เราทำได้ เราหยุดดรบีนไว้ได้ออกจากที่นี่บางทีเลยมีหวัง อู้ไม่มีแล้วท่าน อ๋อ
Time, Dr.
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมดรฟรีแมน
Is it really that
เสียง เวลานั้นกลับมาอีกจริงๆเหรอ
time again? It seems as if you only just arrived.
คุณจี แมน ราวกับว่าคุณเพิ่งมาถึง
Done great well in such a time span.
คุณทำได้ดีมากในช่วงเวลาสั้นๆนั้น
You've done so well, in fact, that I've received some interesting offers for your services.
เราอ่านถึงไหนแล้ว คุณทำได้ดีจริงๆฉันได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากการทำงานของคุณ โดยปกติฉันไม่คาดถึงมันเท่าไหร่หรอกนะแต่นั่นคือช่วงเวลาพิเศษ
These are extraordinary times, hmm?
โอ้
Rather than offer you the
แทนที่ฉันจะเสนอตัว เลือก
choice, I will take the liberty of choosing for you.
อะไรเนี่ย ฉันจะให้อิสรภาพในการเลือกสำหรับคุณหากเวลาของคุณมาถึง
Your time comes round again.
ผมชอบ cutscene ที่มี G-Man นะคือแบบมันได้บิวมาก
Do apologize for what must seem to you an arbitrary imposition.
โอ้พี่ ฉันเสียใจกับโทษฐานที่คุณได้อย่างเหตุผลดร. ฟรีแมนฉันมั่นใจว่ามันมีเหตุผลเพียงพอสำหรับในตัวคุณ
Sense to Well, I'm really not
ฉัน ไม่
at liberty to say. In the meantime,
ในเวลาเดียวกัน
this is where I get off.
นี่คือสถานที่ที่ฉันออกมา ไหนอะ ห้วงมิติเหรอ bye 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 อีกแล้ว เอ๊ะ จบแล้วเหรอ ในสุดก็จบแล้วเนี่ยโอ้ กว่าจะทำซีรีส์นี้จบหาอะไรสอง ประมาณอะไรเท่าไหร่นะ21 EP โอ้โห ยาวนานมากซีรีส์นี้ ดูเอเรียลไดอัสมาธาเดฟ โอ้โห เดี๋ยว เองต้องมาแล้วขนาดนี้ โอ้ นี่คือรายชื่อคนทำเกมหรือว่านักพากย์เนี่ยโอ้โห แต่นักพากย์ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ มีชื่อเกมนิวเอลด้วย <laughs> มีชื่อเกมในเวลด้วยโอ้โหสุดยอด ก็ สำหรับใครชอบซีรีส์นี้อย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยนะครับไม่ใช่ซีรีส์แต่ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวก็จบซีรีส์นี้เร็วนะครับนะแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้สำหรับ Half-Life 2 นะครับนะ เพราะว่า Half-Life นะครับจะมีต่อที่ EP Episode 1 และ Episode 2 นะครับใช่สองภาคนั้น Half-Life 3 ไม่มี <laughs> แล้วก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะมีด้วยนะครับนะ ก็ สำหรับคลิปนี้สำหรับซีรีส์นี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจอกันต่อใน Half-Life 2 Episode 1 นะครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอบคุณที่ดูจบจริงๆนะครับดูจบจริงๆนะครับนะไหนดูซิว่าใครพากย์อะไรบ้างเอ่ย โอ้ โอ้โห โอเคสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ดูเครดิตไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ก่อนไปครับนะ ก็ต้องบอกเลยว่าซีรีส์นี้สนุกมาก ตั้งแต่ทำนี้มันสนุกจริงๆนะครับ ก็ ลาก่อน เจอกันใน episode 1